ลุงกับหลานมาพ้อกันแล้วครับ ตอนนี้ครับ ลุงกับหลานมาพ้อกันหลังเวทีแล้ว ลุงใหญ่กับน้องธิดาลาว <laughs> เอาพ้อ กันหลังเวที โอ้ย สิล่มได้เลย
แม่ฝากนะครับ
ฮะ มา อันนี้น้องธิดาลาวครับ มาถึงแล้วที่อลังการโชว์นะครับ หลังฮ้าน มาพ้อกันลุงกับหลานเจอกันเรียบร้อย หลังจากย่างเลาะหากันเป็น 20 นาที <laughs> แล้วก็ตอนนี้ครับ บอสนุกับน้องอาอายขึ้นแล้ว น้องธิดาลาวจะได้ขึ้นหลังกำนันแพ้นะครับ นี่คือผู้บริหารวงอลังการโชว์นะครับ ลุงใหญ่หรือบอสใหญ่ ความเมตตาของเพิ่นครับ ที่มีต่อหลาน มีต่อน้องธิดาลาว ต้องขอบคุณน้ำอกน้ำใจครับ โดยเฉพาะ FC ทางอลังการโชว์ครับ ที่บ่ปิดกั้นเนาะ ขอบคุณมากๆ เลย FC อลังการโชว์ FC เสียงวิหคนะครับ ที่ไม่ปิดกั้น ที่เปิดใจรับ อ้าแขนรับน้องธิดาลาวเข้ามาไว้ในอ้อมกอดอีกคนหนึ่งครับ ขอบคุณมากมายในความรักความเมตตาที่มอบให้นะครับ ตอนนี้นั่งอยู่นี่แหละครับ นั่งอยู่หน้าพระประธาน อันนี้ก็ตูมน้องธิดาลาวครับ แม่เจี๊ยบวิไลวรรณ
สวัสดีค่ะ
นะครับ วิไลวรรณแสงเพชรนะครับ หมอลำซิ่งแห่งยุค มื้อนี้มาเป็นคอสตูมให้กับน้องธิดาลาว
เป็นแม่นม เป็นแม่นม
เป็นแม่นม สวยบ่สวยอยู่กับผู้นี้ล่ะ ลาว ลุงใหญ่เพิ่นนัดมา สิพาหลานมากินไอศครีม อยู่เซ็นทรัลอุบลว่าซั่นครับ ก่อนที่สิไปงานเอื้อยอุ๋งอิ๋ง กินเป็นบ่น้อเนาะ
กระโดดไหม
เอ้ย
ได้กล้อง หนูเคยมาไหมนี่ เซ็นทรัลอุบล
ยังเลยครับ นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
นี่ไงขนมปังที่ลุงบอกว่าหนูกิน หนูกินขนมปัง
ลุงใหญ่เพิ่น
หนูไม่ต้องกินไอศกรีมเพราะหนูไม่สบาย
หลานมากินเซเว่นเซ็น บ่รู้ว่าจะกินเป็น
ไอศครีมก็เลยเด้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวหนูสิอยากนำ
เพื่อนก็อยากกินนะ
โอ้ย
แม่ครูก็อยาก
เอากะเอาอันนี้กั้นไว้
แล้วกินแต่ว่าอันนี้
ปิดตาไหม
เฮ้ย
นี่ไงขนมปังที่ลุงบอกว่าหนูกิน หนูกินขนมปังร้อน